เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Civic นะครับ สวยๆเลย Civic Dimension สภาพสวยพร้อมใช้ สีเดิมๆนะครับ รถมือเดียวไม่เคยแก๊ส สีฟ้าเดิมแท้หายากนะครับ สีนี้ อะไหล่แท้เดิมๆทุกชิ้น หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักครับครับกับราคาถูกๆครับคันนี้ ปี สองพันสี่ นะครับ ราคาเปิดมาที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ รถสวยเดิมกิ๊บเอาไปใช้งานกันได้เลย ราคาสุดคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ภายในก็ยังสวยเบาะหนังเกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้า สะอาดทั้งเบาะหน้าเบาะหลังครับ ไม่ขาด พิกัดดูรถอยู่เพชรเกษมครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ